นี่เสร็จเลยเนาะ เรียบร้อยแล้วบัดนี้ เฮาสิไป คั่ว คั่วจิรอนั่น
มีคนการมันขึ้น
สบายดีหมดสุขุทุกคนเนาะ วันนี้เฮาสิมาเนี่ย ซ้อมจิรอเนาะอันนี้เป็นจิรอ ตัวนี้เป็น แมงแมงจิรีดเนาะนี่ จิรอกับจิรีดมือนี่ เอ๊ เนาะเป็นจิรอ อันนี้เป็นจิรอเด้อทุกคน นี่ เป็นจิรีดเนาะ
แล้วก็ เอฟ ซี
เอาสิมาซ้อมนี่เนาะซ้อมสอง สองตัวนี่เนาะสองอย่าง อาหารป่าเด้อมันมาวันนี้เราสิมาชอบจิรอต่อบัดนี้ นี่เป็นจิรอเด้อทุกคน ไปโอเคลงมือเนาะบัดนี้ เราจะให้เบิ่งเป็นระยะเป็นระยะเนาะเพราะว่า ซ้อมน้ำหลานบ่มีคนจับกล้องให้เนาะมื้อนี้นะ เมนูเฮาก็มื้อนี้ก็ เฮามาซ้อมจิรอก่อนเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้แน่เนาะทุกคน ไปเอามาซ้อมเดี๋ยวเสร็จเลยเนาะ เรียบร้อยแล้วบัดนี้ เฮาสิไปคั่วกินเนาะบัดนี้ เสร็จเฮาสิเฮ็ดเมนูคั่วจิรอกับจิรีดปนเดี๋ยวเลยเนาะ เมนูอาหารป่าเนาะมื้อนี้ จิรออยู่ในป่าเด้บ่แม่นอยู่บ้านเนาะ อาหารป่าเนาะมื้อนี้ นี่เนาะ โอเคเนาะทุกคนไป คั่วเลยเนาะบัดนี้ ได้เสย ซ้อมเป็นทีมฮ้อยเนาะบัดนี้ เนี่ย
แต่เอาเอาสามสิบโลกับสามสิบพันเนาะ
เนาะทุกคนเอาลงคั่วเลยเนาะ จิลี่จิล่ออาหารป่ามื้อนี้
ป้า
นี่เนาะ เข้าก็เก้อเข้าก็เก้ออย่า นี่เนาะ อาหารป่าเฮา หัวอาหารป่า หนังห้องใต้ดินเนาะนี่ โอ้โหนโหนโหนโอ้ โอ้ไกลแล้วทุกคนน้ำไกลแห้งเลย อีกหน่อยนึงเนาะนี่ น้ำไกลแห้งเลยคั่วให้น้ำแห้งแล้ว ไผ่ก็สีควันๆเนาะเอาควันเนี่ยบ่ ดังดังไม้เนาะดังฟืน สีเอาควันๆเนี่ย เนาะทุกคนเมนูเฮามื้อนี้ ครัวอาหารป่า กินหล่อเนาะนี่ ไปโอเค เนาะทุกคนเมนูเฮามื้อนี้ ครัวอาหารป่า สุกแล้วเนาะนี่ ครัวจิหล่อเนาะนี่ ไปเอาไปกินเลยเนาะมื้อนี้ พอเกือบเป็นนัวอยู่วะ จังเกลือวะ
จุดกระแตนเที่ยวกันสิบเที่ยว
มีคนการมันขึ้น
มีดอกไผ่ไหมเนาะใต้เนาะที่ได้ไล่เขาก็เนาะกัน
อืมงามออกมาก็ แซ่บบ่แม่
อัน วันนั้นใส่ดอกไฟนะอันนั้นเขาเฮ็ดนะ ผู้เมียยังคำอ่ะอืมกับคนในค่ายก็
โลนึงห้าหกสิบ
เออมันมีสุกฮะ
เขาค่ายของตัวผู้นั้นในหนึ่งตัวแม่ในหนึ่งได้เราเลย เออ
ตัวแม่จะไม่ไข่เลย
อืม
ตัวยังไงนี่
พี่
ฮะ
พี่
อืมจิรีด รีดบ่มัน
โยก
มัน
ก็ทอด ทอดจนน้ำมัน ที่รู้ตัวจะเล็ก
ตัวแก่แล้วเอาคิ้วจิรีด
บ่ชิว
นมรส
ผมไม่อยากนะ
มามอดกินกินตัวน้ำบ้าว
กินกินแล้ว
มาไว้มาไว้
ที่นี่
เดี๋ยวมานี่ กินบ่
กินไหม
มาไว้
น้ำบ้า
นี่มาเบิ่งไอ้แม็กกินนี่ บุกินบ่นำไอ้แม็กนะมาไว้มานี่มานั่งนี่ไว้ เอามา อืม
มาแม่สิกินน้ำเขา
อืม อืม
เดี๋ยวไปแล้ว
เราก็ได้กินข้าวอิ่มเลยเนาะ นี่นะ มานั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน กินข้าวอิ่มแล้วตอนนี้ นี่นะ นั่งกองห่มลำไย ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคน เจอกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละวันนี้ ครัวจีรอกินเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามเลยเนาะ เจอกันคลิปหน้าทุกคน